สภาวะตึงเครียดในปัจจุบันส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ30%ของจำนวนผู้ป่วยเหล่านี้มักไม่ปรากฏอาการสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีก็เมื่อพบว่าอาการของโรคถึงขั้นรุนแรงแล้วผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณ1ปี เป็นปีๆเลยนะครับที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลาจนกระทั่งว่าโรคมันกาเริบถึงขีดสุดนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่มันทราบทีหนังว่านี่คืออาการของคนที่กําลังหัวใจล้มลหลวแต่เราก็ไม่ทราบะครับว่าเราเป็นอะไรก็พาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตี3เซนหมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวิน,นาทีต้องช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิตแน่นอนคนไปนเยี่ยมเราเอาอาหารเสริมไปให้ผมไม่ได้รอออกจากโรงพยาบาลแลทานอาหารเสริมผมทำอ่ะผมทานอาหารเสริมหน้าวันนั้นหน้าวันนั้นทานมาเรื่อยๆเลยนะยกตั้งตอบจากโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมาผมทานตลอดร่างกายผมก็ สดชื่นขึ้นหน้าตาผมสดใสมากกว่าเดิมอาการเจ็บอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหายหมดตอนนี้ผมไปไหนก็ไปได้เกี่ยะกับทำได้เดินทางไกลได้ขับรถเองได้ความดันเบาหวานอย่างคงที่ใช้ชีวิตตามปกติเซอเมตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ